สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ตีความตามลายลักษณ์อักษร หรือตีความตามเจตนารมณ์ ท่านผู้ชมครับ โดยหลักแล้ว การวินิจฉัยหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าตีความกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญนั้น ต้องตีความตามลายลักษณ์อักษร หรือไม่ก็ตีความตามเจตนารมณ์ หมายความว่า ถ้าลายลักษณ์อักษรของกฎหมายนั้นชัดเจนอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปดูที่เจตนารมณ์ คำว่าลายลักษณ์อักษรชัดเจนอยู่แล้วก็หมายถึงว่าไม่ต้องไปแปลเป็นอย่างอื่น อย่างเช่นคำว่าและกับคำว่าหรือเป็นต้น ต่อให้เด็กชั้นประถมอ่าน ก็แปลได้ว่า และหมายถึงอะไร หรือหมายถึงอะไร กฎหมายที่ยึดการตีความตามลายลักษณ์อักษร ก็คือกฎหมายที่ใช้บังคับมาเป็นเวลานาน ติดต่อกันโดยไม่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นจะตีความกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเป็นกฎหมายใหม่ หรือเป็นกฎหมายที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นใหม่ ถ้าดูจากลายลักษณ์อักษรแล้ว ยังขัดแย้งกัน หรือยังไม่ชัดเจน ก็อาจมีความจำเป็นต้องไปดูที่เจตนารมณ์ของกฎหมายนั้น เช่นเดียวกับการตีความรัฐธรรมนูญ ถึงแม้เราจะมีรัฐธรรมนูญใช้บังคับมาแล้วหลายฉบับก็ตาม แต่เนื้อหาที่เป็นลายลักษณ์อักษรส่วนใหญ่ก็ซ้ำๆเหมือนเหมือนกัน จึงมีความชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องตีความอะไรอีก อย่างเช่น ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ประชาชนชาวไทยไม่ว่าเหล่ากำเนิดเพศหรือศาสนาใด ย่อมอยู่ในความคุ้มครองแห่งรัฐธรรมนูญนี้ การใช้อำนาจโดยองค์กรของรัฐทุกองค์กร ต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิและเสรีภาพตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย ในคดีอาญาต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และในคดีอาญาผู้ต้องหาหรือจำเลยมีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นต้น ส่วนที่ดูจะเป็นปัญหาในเรื่องลายลักษณ์อักษรในรัฐธรรมนูญมากที่สุด ก็เห็นจะได้แก่บรรดาบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทางการเมือง ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติ หรือลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆ ตัวอย่างเช่น บทบัญญัติที่ว่า ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเมื่อต้องคำพิพากษาให้จำคุก เพียงแค่นี้วิญโยวิญญูชนส่วนใหญ่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า ทันทีที่ศาลเปล่งวาจาออกมาเป็นคำพิพากษาให้จำคุก รัฐมนตรีผู้นั้นก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว โดยมิพักต้องดูว่าคำพิพากษาให้จำคุกนั้น ถึงสิ้นสุดแล้วหรือยัง หรือมีการรอลงอาญาหรือไม่ และรัฐมนตรีผู้นั้นถูกจำคุกจริงหรือไม่ แต่พอเอาเข้าจริง แม้แต่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยเรื่องแบบนี้ก็ยังเสียงแตก บางคนวินิจฉัยว่าเมื่อศาลพิพากษาให้จำคุกก็พ้นจากตำแหน่งไปทันที แต่บางคนกลับบอกว่าในเมื่อเขายังไม่ได้ถูกจำคุกจริง จะให้เขาพ้นจากตำแหน่งได้อย่างไร หรือบางคนก็ออกอาการหัวหมอ โดยอ้างว่าก็คดียังไม่ถึงที่สุดนี่ จะให้เขาพ้นจากตำแหน่งได้อย่างไร เช่นนี้แหละที่จะต้องไปดูเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ เพื่อนำมาประกอบการตีความ แต่ถ้าถามว่าดูที่เจตนารมณ์จะดูอย่างไรคำตอบก็คือต้องดูที่เจตนารมณ์ตอนที่ร่างรัฐธรรมนูญ หรือร่างกฎหมายนั้นอยู่ในระหว่างการพิจารณาในขั้นกรรมาธิการ และพิจารณาเรียงตามลำดับมาตราในวาระที่สองนั่นแหละ เพราะในระหว่างการพิจารณาขั้นกรรมาธิการ จะมีการอภิปรายกันในในแต่ละมาตราอย่างละเอียด รวมทั้งมีการเสนอขอแก้ไขเพิ่มเติม โดยกรรมาธิการเอง หรือขอแปรยติโดยสมาชิกสภาที่ไม่ได้เป็นกรรมาธิการ ความเห็นของเสียงส่วนใหญ่ในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ หรือร่างกฎหมายเรียงตามลำดับมาตราในวาระที่สองนั่นแหละ คือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ หรือเจตนารมณ์ของกฎหมายที่มีปัญหาต้องวินิจฉัย สรุปการตีความกฎหมายหรือตีความรัฐธรรมนูญ ต้องเริ่มที่การตีความตามลายลักษณ์อักษรที่ปรากฏในราชกิจจานุเบกษาเสียก่อน ถ้าเห็นว่าชัดเจนแล้วก็ตัดสินไปตามนั้น แต่ถ้าเห็นว่าลายลักษณ์อักษรยังไม่ชัดเจน เนื่องจากเป็นเรื่องใหม่ หรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์สาธารณะ ซึ่งมีผู้มีส่วนได้เสียเป็นจำนวนมาก หรือเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อมหาชนในวงกว้าง ก็ต้องไปดูที่เจตนารมณ์ การดูที่เจตนารมณ์ก็ต้องย้อนกลับไปดูที่บันทึกการประชุมสภา ทั้งในขั้นกรรมาธิการและการพิจารณาเรียงตามลำดับมาตราในวาระที่สองอย่างที่กล่าวแล้วนั่นแหละ ท่านผู้ชมครับ องค์กรซึ่งมีหน้าที่ตีความกฎหมายเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหารหรือคณะรัฐมนตรี เป็นไปตามกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ได้แก่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา หรือที่ชอบเรียกกันโดยทั่วไปว่าที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลนั่นแหละ องค์กรซึ่งมีหน้าที่ตีความหรือวินิจฉัยหรือพิจารณาพิพากษาคดีว่าบุคคลใดกระทำความผิดต่อกฎหมายหรือไม่ และจะถูกลงโทษอย่างไร ได้แก่ศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลยุติธรรม ส่วนองค์กรซึ่งมีหน้าที่ตีความและวินิจฉัยว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายใดหรือร่างกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้ว ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ก็คือศาลรัฐธรรมนูญในปัจจุบัน หรือคณะตุลาการรัฐธรรมนูญในสมัยก่อน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าตีความตามลายลักษณ์อักษร หรือตีความตามเจตนารมณ์ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ